ครับและเป็นประจำทุกปีนะฮะทางช่อง 3 จะเป็นสะพานบุญนะครับส่งมอบความสุขท้ายปี ปีนี้ก็เช่นกันนะฮะคณะผู้บริหารพร้อมด้วยผู้ประกาศและนักแสดงช่อง 3 นะครับไปช่วยกันแพ็คถุงยังชีพครับเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวที่ภาคเหนือครับ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับช่อง 3 ได้ร่วมสนับสนุนสำนักบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะครับโดยร่วมกับองค์กรและกลุ่มจิตอาสาจากภาครัฐและเอกชนนะครับจัดกิจกรรมแพ็คถุงยังชีพ หนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ 2567 นะครับต่อเนื่องโครงการจากเมื่อปีที่แล้วครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดลำปาง โอกาสนี้ครับคุณชาคริตดิเลกวัฒนชัยนะครับพร้อมด้วยพี่ปูปริศนาและผู้ประกาศข่าวของช่อง 3 เราสองท่านนะครับแล้วก็มีนักแสดงครับทางช่อง 3 ก็คือคุณรอนคุณน้ำฟ้าคุณจ๊ะจ๋าจากละครพรหมลิขิตนะครับและคุณพลับวราวุฒิคุณโอมนภัสจากซีรีส์ The Twin The Series นะครับสลับรักนักลูกยาง พร้อมใจกันไปบรรจุและแพ็คเครื่องอุปโภคบริโภคลงถุงยังชีพนะครับเพื่อเตรียมส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ประสบภัยหนาวเย็นจังหวัดลำปางต่อไปครับ
คุณผู้ชมนะคะที่อยากจะร่วมเป็นสะพานบุญด้วยนะคะ ก็สามารถร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการหนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อปี 2567 นะคะ ด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ สาขาสุรวงศ์ค่ะ ชื่อบัญชีนะคะสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันนะคะ เลขที่บัญชี 023 606 7990 นะคะ หรือว่าบริจาคออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ก็ได้ค่ะที่ www.donationhub นะคะ .or.th ค่ะลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่านะคะ หรือว่าติดต่อสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยก็ได้ค่ะ